อรุณสวัสดิ์จ้า อรุณสวัสดิ์กันตอนเช้าๆนะคะ เช้าวันนี้เป็นเช้าวันอังคารนะคะ ที่ สิบสาม นะคะทุกคนจ้า เช้าเช้าอย่างนี้นะคะ เราก็มานั่งบันทึกคลิปนะคะ เพื่อนะคะจะได้มีงานส่งให้ระบบนะคะ เช้านี้นะคะ เราก็อยากมาส่งกำลังใจให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ไม่ว่ามือใหม่มือเก่าผู้ติดตามมากผู้ติดตามน้อยนะคะ ทุกคนจ๋า ถ้าเรามาทำอาชีพนี้แล้วนะคะกำลังใจพลังบวกคือสิ่งสำคัญนะคะ ทุกคนจ๋า การเป็นครีเอเตอร์ของเรานั้นนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ ทุกคนจ๋ามีแต่จะต้องส่งงานให้สม่ำเสมอนะคะ ทุกคนจ๋าระบบก็เหมือนบริษัทที่เราทำงานอยู่ก็ต้องการพนักงานที่ขยันนะคะ ไปมีส่วนร่วมมีปฏิสัมพันธ์ เราก็ต้องทำอย่างนี้ให้เป็นประจำทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นการส่งงานเคยส่งเท่าไหร่ ก็พยายามส่งให้ได้เท่าเดิมนะคะ ทุกคนจะไม่อยากให้ลดปริมาณในการส่ง เคยส่ง ห้า คลิปนะคะ ก็ส่งให้ครบวันละ ห้า คลิป ไม่ว่าจะเป็นสตอรี่นะคะ ข้อความคลิปสั้นคลิปยาวหรือภาพนิ่งนะคะ ทุกคนจะทำอย่างนี้เป็นประจำทุกๆวันนะคะ อัลกอริทึมหรือระบบ เอ ไอ นะคะ เขาจะตรวจสอบการทำงานของเรานะคะ งานของเราที่ส่งไปนะคะ ระบบนะคะ จะเก็บข้อมูลของเราไว้อยู่แล้วนะคะ อยากให้เพื่อนๆเข้าไปเช็ค dashboard นะคะ เช็คหลังบ้านให้เป็นประจำทุกวัน จุดไหนนะคะที่ระบบนะคะ แจ้งมาให้เราปรับปรุงแก้ไขนะคะ ตรงข้อมูลเชิงลึกนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆเข้าไปเพิ่มนะคะ ไปปรับปรุงนะคะ เพื่อที่จะได้เปิดค่าการมองเห็นระบบอาจจะนำส่งคลิปนั้นโพสต์นั้นได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนจ๋าเช้าเช้าอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องมาเพิ่มพลังบวกให้กันนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็มาส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ส่งงานให้สม่ำเสมอนะคะครีเอเตอร์ไม่มีวันหยุดนะคะ เราต้องขยัน ไม่ว่าจะไปมีปฏิสัมพันธ์ ไปมีส่วนร่วมหรือส่งงานให้สม่ำเสมอนะคะ ทุกคนจะทำให้เป็นประจำนะคะ เพื่อประสิทธิภาพนะคะ ของการทำงานครีเอเตอร์สำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนจ๋าก็เข้ามาส่งกำลังแรงใจให้กันค่ะ สู้อย่างเดียวค่ะ ทุกคนจ๋ามีท้อมีเหนื่อย มีทุกเหตุการณ์ทุกอาการ เพราะว่าเราเป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่ง มีเวลาบ้างไม่มีเวลาบ้าง แต่อยากให้ทุกคนจัดสรรให้มัน balance ให้มันเกิดความเสถียรภาพในการทำงาน ไม่ว่าจะงานประจำไม่ว่าจะงานครีเอเตอร์นะคะ ทุกคนจะเรามีช่องว่างเล็กๆของเราอยู่แล้วนะคะ ในการทำคลิป หรือการตั้งเวลาก็ยังตั้งเวลาได้สำหรับคลิปยาวนะคะ ทุกคนจะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมนะคะ ส่งงานให้สม่ำเสมอ ไปมีปฏิสัมพันธ์เชิงบวก เข้าไปมีส่วนร่วมกับเพื่อนๆ ที่เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปใต้โพสต์ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ